สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพาทำสเต็กหมูผักอบเนย ไปดูวิธีทำกันได้เลยค่ะ เริ่มจากปอกมันฝรั่งนะคะ แนะนำให้ใช้ผักที่เรามีค่ะ จะใช้มันฝรั่ง มันเทศ หรือว่าหัวของผักกาดชนิดอื่นๆก็ได้นะคะ เคยใช้หัวแก่นตะวันค่ะ แล้วก็เคยใช้หัวรูตาแบกนะคะ ทำก็อร่อยเหมือนกันค่ะ ถ้ามีหัวผักหลายๆชนิดเราก็เอามาใส่รวมกันได้นะคะ สำหรับเมืองไทยก็ลองประยุกต์ใช้ค่ะ เป็นผักหลักที่จะได้โปรตีนสูงนะคะ คาร์โบไฮเดรตค่ะ ขออภัย จะได้คาร์โบไฮเดรตแทนข้าวนะคะ จะได้แป้งสูงนั่นเองค่ะ ตอนนี้สำหรับวันนี้เลือกใช้มันฝรั่งนะคะ เราก็หั่นเป็นชิ้นพอคำ จะได้สุกง่ายค่ะหั่นมันฝรั่งเสร็จแล้วเป็นผักที่สุกยากที่สุดนะคะ เราจะเอาไปผัดใส่เนย ตอนนี้ก็ใช้เนยเค็มในการผัด ใช้เนยแบบนี้มันจะได้ความหอมของเนยค่ะ ผักชนิดต่อไปนะคะที่สุกยากจะเอาลงไปผัดในระยะเวลาใกล้เคียงกันก็คือแครอทค่ะ เราก็เอามาหั่นพอดีคำเช่นเดิมนะคะ ส่วนเรื่องของผักชอบผักอะไร เอามาทำได้เลยค่ะ ทำได้ทุกชนิดนะคะ โดยเฉพาะผักที่ไม่มีกลิ่น ส่วนผักที่มีกลิ่นก็คือต้องระวังในเรื่องของกลิ่น จะมาปะปนทำให้รสชาติของอาหารสูญเสียไปค่ะ เราก็หั่นแครอทรอนะคะ เสร็จแล้วเราก็ไปตั้งกระทะเลยจ้า เริ่มผัดผักที่สุกยากก่อน ก็คือหัวผักกาดนั่นเองนะคะ ตอนนี้ระวังไฟเปิดควรใช้ไฟกลางค่ะ ผักจะได้สุกอย่างทั่วถึงค่ะ ผัดให้เนยคลุกเคล้ากับมันฝรั่งแล้วปิดฝาเหมือนกับเราอบเนยไว้นะคะ เสร็จแล้วสักประมาณ ห้า นาทีเราก็มาดูค่ะ ตอนนี้น่าจะใช้เวลาประมาณ สอง นาทีนะคะ ผัก อ่า มันฝรั่งเริ่มสุกเราจะใส่แครอทลงไปค่ะ แล้วก็ตามด้วยผักอื่นๆนะคะ ผัดให้เนยคลุกเคล้ากับผัก แล้วปิดฝาเหมือนอบให้สุกใต้ฝาความร้อนนั่นเองนะคะ ก็จะได้กลิ่นของเนยค่ะ ส่วนวันนี้เนื้อเป็นสเต็กซี่โครงหมูนะคะ ติดกระดูกค่ะ เราใช้วิธีการผัดหอมหัวใหญ่กับเนย แล้วก็เอาสเต็กลงไปในหม้อ หม้ออบความร้อนแบบนี้นะคะ แล้วปิดฝาไว้มันจะมีน้ำออกมาจากหมูอัตโนมัติค่ะ แล้วเราก็ปรุงรสด้วยผง ผงปรุงรสสเต็กนะคะ พอหมูสุกเราก็เอาหมูออกค่ะ ส่วนน้ำที่เหลือเราใส่แป้งอเนกประสงค์ ผสมนมหรือผสมน้ำก็ได้นะคะ ความเข้มข้นตามที่ชอบเลยค่ะ ส่วนวันนี้เลือกผสมน้ำค่ะ แล้วเดี๋ยวเราเติมนมจืดทีหลังเพิ่มความเข้มข้นนะคะ แล้วเราสามารถปรุงรสด้วยเกลือพริกไทยหรือว่าผงปรุงรสสเต็กตามชอบได้เลยค่ะ นี่คือน้ำเกรวี่ที่เราจะราดบนสเต็กหมูนะคะ ผักอบสุกแล้วเราก็มาจัดจานสเต็กกันค่ะ ผักตามชอบได้เลยนะคะ ส่วนวันนี้มีบรอกโคลี ถั่วลันเตาค่ะ มันฝรั่ง แล้วก็แครอทนะคะ หมูของเราก็ทอดเนยแล้วตุ๋นให้สุกแบบนี้ค่ะ คือสุกแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่บ้านมาดามบ้านนาสวีเดน จะกินแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาน้ำเกรวี่ที่เราปรุงรสตามชอบมาราดได้เลยค่ะ เสร็จ เสร็จแล้วนะคะ สเต็กหมูโฮมเมดทำกินเองได้ง่ายๆ ลองทำเลยค่ะพี่ๆน้องๆสำหรับสเต็กหมูซอสเกรวี่ของเราวันนี้เสร็จแล้วค่ะ โปรดกดติดตามกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ รอชมเมนูอาหารฝรั่งง่ายๆ ตามแบบมาดามบ้านนาสวีเดนที่นี่นะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ